นี่กำลังจะไปต่างจังหวัดกันทีมกันเองกระเป๋าคนละใบเล็กดูของนาง
ไหม
นึกว่าไปยุโรป
<laughs> อย่าเพิ่งไป นี่ ใส่นี่ก่อน
อะไรอ่ะ
ชุด พี พี อี
ไงคุณเมีย
สวัสดีค่ะพลอยเอง
เออ <laughs> รู้ว่าถ่ายคลิป automatic เลยเดี๋ยวนี้มืออาชีพไว้
เออ
นี่กำลังจะไปต่างจังหวัดกันทีมกันเองกระเป๋าคนละใบเล็กดูของนาง
ทำไม
นึกว่าไปยุโรป
<laughs>
ไปเร็วต้องไปสนามบินแล้ว
ไป ไปค่ะ
ก่อนไปครับจะต้องล่ำลาลูกๆกันซะก่อน
เป็นธรรมเนียม เป็นธรรมเนียม บ๊ายบายเด็กๆ ชิซุกะ โอ้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เอาวาซาบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ิ สวัสดีครับ สวัสดีครับโชว์แล้ว สวัสดีครับโชว์
มาเฟียมาเฟียโอ้ยอาโชยุอาโชยุอาโชยุ
เปีย บ๊ายบา
อ่าอายาดาอายาดาอ๋ออันนี้ไปด้วยกัน
ย ไม่ใช่ละ บ๊ายบายดีนะ
ไปแล้วครับไปจริงๆละ อ่า
แสด
มาเลย
ง อย่าเพิ่งไป นี่ ใส่นี่ก่อน
อะไรอ่ะ
ชุด พี พี อี
นี่คือชุดที่เขาใช้ในโรงพยาบาลอะนะ
ใช่
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ใช่ ใส่เลย ใส่เลยตอนนี้แหละก่อนเข้าสนามบินเร็วๆเข้า
นี่เราไปต่างจังหวัดหรือเรากำลังจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
<laughs>
ฮะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคนเราก็ต้อง จัดเต็มไว้ก่อน
โอ้โห โอ้ยตายแล้ว โอ้โห มันเต็มมากเลยอ่ะ
ใส่หมวกด้วย ใส่หมวกด้วย เออ แบบนี้แหละ
เหมือนจะพ่นยาฆ่าแมลงอ่ะ
<laughs>
ไปเร็วไป
ยังไม่หมด เอานี่ไปด้วย
ก็นี่ไงใส่อยู่แล้วไง
ไม่ได้ มันต้องใช้ เอ็น เก้าห้า ที่บีใส่มันไม่ปลอดภัย มันเป็นผ้าธรรมดา
โอ้ย อย่างนี้ถูกไหมเนี่ย อุ้ย
<laughs>
พังเลย
ทำไมถึงเป็นคนทำอะไรพังง่ายขนาดนี้เนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ ทำไมมันพังเลยอ่ะ
ปี
มีอีกป่ะเนี่ย
เอา
อ่าไหนมานี่ โอ้บอบบางเด้อ
เออ ช่วยดึงให้มันเบา
<laughs> มาพร้อมไปเถอะ
ๆ ยังไม่หมด
โอ้ยอะไรอีก
มีนี่อีก แว่นตา เราต้องป้องกันทุกอย่าง
บี กันเหมือนคนฉีดยาฆ่าแมลงแล้วนะเนี่ย
<laughs> หมีปลอดภัยไว้ดีกว่า เมียก็ยิ่งท้องๆอยู่ด้วย
อ่ะถ้างั้นมาใส่ด้วยเลยมานี่มา
ฉันต้องใส่อยู่แล้วว่าฉันเตรียมมาให้ รวมถึงแจนแจนด้วย แม่เตรียมพร้อม
อ่า
ใครจะว่าเวอร์ก็แล้วแต่ เราต้องเอาความปลอดภัยเราและครอบครัวและลูกเป็นหลัก
<laughs> เออลืมถามเลยแล้วเนี่ยท้องแล้วบินได้เหรอเนี่ย
บินได้ เขาขอใบรับรองแพทย์มาแล้วอยู่ในกระเป๋า
อ๋อคือถ้าเป็นคนท้องจะต้องขอใบรับรองแพทย์มาก่อนเนาะ
ใช่
ความจริงจังของนาง
ถ้าใครจะไปเที่ยวช่วงนี้นะคะโควิดระบาด และอยากไปก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
นี่ส่วนคนท้องคือจะต้องมีใบรับรองจากแพทย์ก่อนว่าสามารถขึ้นเครื่องได้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
หน้ากาก
ใส่แว่น
อ๋อมีแว่นด้วย
หน้ากากเอ็นเก้าห้า
นี่หน้ากากเอ็น เก้าสิบห้า อ่า เอออันนี้ซื้อมาชุดเท่าไหร่อ่ะ
ชุดละประมาณสองร้อยกว่าบาท
ก็คือหาซื้อได้เลยเออสองร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะซื้อได้ในเน็ตนะคะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวให้แจนแจใส่ก่อน
นี่เร็ว เร็วเร็ว
เอาไป
เออ ไม่ต้องถ่ายก็ได้
จะเดินทางกันทันทีวุ่นวายวุ่นวายเออเรายังไม่ได้บอกเลยว่าทริปนี้เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
เราจะไปที่เกาะสมุยมันมีอะไร
คราวที่แล้วไปสมุยเราก็เล่นตับนี้
เอาเหรอ
เออ
มุกเดิมเลยอะ
ไปสมุยไปสมุยแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องคอยระวังด้วยเนื่องจากว่าโควิด
ดูพี่แจนใส่แล้วเหมือนตัวอะไรสักอย่างเอาเร็ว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 
ฉีดยาฆ่าเชื้อกันนะคะ
เด้ทุกคนเราต้องรอด
ทริปนี้เราไปกันในบริษัทเนาะสี่คนก็คือมีการมีพลอยมีพี่แจนแล้วก็มีบัวไอ้บัวมาถึงแล้วรออยู่ด้านในเดี๋ยวชุดให้มาใส่ด้วยมีมาปะ
เดี๋ยวไปจับมันใส่มี
ไปเข้าในก่อนจะตกเครื่องแล้วนี่เร็วๆไปไป
เออไปเร็ว เราไม่ได้เป็นตัวประหลาดใช่ไหมทำไมทุกคนแบบมองเรา
เราตัวประหลาดแหละลองดูคนรอบข้างสิ คนโล่งมาก แล้วรู้สึกเหมือนเราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้ายังไงก็ไม่รู้ ตัวอะไร งั้นเดี๋ยวเช็คอินก่อนนะเดี๋ยวไม่ทัน
คนมองใหญ่เลยมีคนยกกล้องเหมือนกำลังจะถ่ายด้วยว่าไอ้สองตัวนี้คือตัวอะไร แกไม่ต้องคิดว่าแกจะรอดหรอกนะเพราะฉันเตรียมชุดไว้ให้แกแล้ว
ฉันแบบมองไปนะว่าเออแก๊งทำความสะอาดที่ไหนวะ
กูมาฉีดปวก
เอาไป หนึ่งชุดใส่เดี๋ยวนี้เลย
นี่คือของจริงนะชุด พี พี อี นะเนี่ย
ใช่
โอ้
เร็วๆเอาไปให้ครบชุด
โอ้ยเรื่องยิ่งใหญ่เนี่ยให้เขาเลยนะ โอ้โห คือใส่สวมเขาไปเลยเหรอ
ใช
ใช่ใช่
่
แกฉันเหมือนอยู่ในโรงพยาบาล
ไหนดูสิโอ้โห
ห้ามเซโล
อาผ่าน
รับกำจัดปลวกทั่วประเทศไทยนะคะ ไปถึงแล้วแหละ
น้องงง รู้สึกงงตัวเอง ทำทำไมวะโอ้ยร้อนอ่ะ
ทำคอนเทนต์นั่นแหละ
แม่ดูเหงาเนาะ
Moonwalk moonwalk
บาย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 
เออ งอแงจะไปเนี่ยผู้บริหาร workpoint จะด่าอยู่เนี่ย
แม่อยากไปแม่ต้องได้ไปเห็นไหม
อ่ะคุยกับ workpoint
ปลอดภัยเห็นไหมปลอดภัยค่ะพี่แก้ว นี่ใบรับรองแพทย์ก็ขอมาแล้วปลอดภัยกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
เออ สายตาทุกคนที่มองแล้วจับจ้องพวกเราคือแบบ <laughs> เขางงแหละเขางงแหละ
แกอายปะ
คิดว่ากูอายไหม
หยิบยากชิบหายแป๊บนึง
คิดว่ากูอายไหมก่อน
คนที่เยอะที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวแม่ตีนะ แม่ต้องปลอดภัยแม่มีสองคน
คนที่เยอะที่สุดของเรื่องนี้
แม่ต้องปลอดภัยเป็นคูณสอง
ครับ
เขาเมาอ่ะเมื่อกี้
พี่ร้อนจริงๆร้อนแบบกูจะถอดแล้วเนี่ย ร้อนเอาล่ะกำลังจะขึ้นเครื่องนะครับเมื่อกี้เขาเรียกขึ้นเครื่องพอดีเลยตอนนี้ชุดพร้อมมากรั่กษาความปลอดภัยดูแลรักษาเชื้อโรคไม่เข้าสู่ร่างกายนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเราจะไปสมุยกันนี่ท้องอยู่แต่อยากเที่ยวคือต้องดูแลกันให้ดีก่อนนะครับและที่สำคัญถ้าคนท้องต้องการจะท่องเที่ยวหรือต้องการขึ้นเครื่องต้องมีใบรับรองจากแพทย์ซึ่งนี่วันนี้เอามาด้วยเรียบร้อย
ใช ใช่พกมาด้วยชุดนะคะถ้าเกิดใครอยากซื้อแบบนี้นะคะ
เออ
ใส่แบบป้องกันความปลอดภัยต่างๆ ก็สามารถสั่งได้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ search เลยนะคะ ชุด พี พี อี ราคาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วแต่เกรดนะจ๊ะ
เออก็ดูให้ได้มาตรฐานแล้วกันนะครับอย่างที่กันกับพลอยใช้คือสามารถใช้ซ้ำได้บางชุดจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้หน้ากงหน้ากากแอลกอฮอล์อะไรก็เตรียมให้พร้อมเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันว่าการไปสมุยครั้งนี้ไปเพื่อพักผ่อนกันแค่นี้เลยสี่คนนะฮะในบริษัทเองก็ถือว่าเป็นการกักตัวเหมือนว่าอยู่บ้านพักส่วนตัวไม่เจอผู้ไม่เจอคนอยู่ในโรงแรมอย่างเดียวเดี๋ยวให้ดูว่าสวยขนาดไหนทำไมถึงเลือกไปนะจ๊ะไปเถอะไป
เออ โอเคค่ะบาย
บอยกันเองจ้ะ
ขอเองค่ะ